จริง มาใจไปด้วยบานี้ เออ มาเจอว่า
มาไม่มาจำพอนะ
มาเจอก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาจำพอนะ
ไปดูมาใจไรดื้อ กินข้าวแล้วมาหน่อย
ที่กินแล้ว
กินแล้ว
เจ๊
กินกับร้อย
ที่กินลำแกงเคยใจดวงกล้วยไม่มีบัตรประชาชน
ยกกล้วยเลยไม่บัตรประชาชน
ดูดวงกล้วยเตี้ยเนี่ยโบ
อ๋อ อย่าเล่นไอ้โบเลยก็พอ ดื้อก็เพอแล้วอย่างนี้ เล่นให้รู้เรื่องดิ นะ พูดให้รู้เรื่อง อย่าเล่นไอ้โบนะเอออย่าเออเลย นะ ต้องตาย อย่าเออก็พอ เล่นครับ ครับตา
ครับ
เออปะนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเออ
อ๋อ ดื้อจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงก็โอ้
ได้เลยกูพอมึงอ่ะ
มาไม่แต่กูพอมึงเรามึงเด็กพอกู
อืมได้เต็มเลยนะ แลกไม่รู้เหลือง แลกให้รู้เหลืองดิ เราแลกได้และแลกยับเพราะว่ามึงนี่หลูกู
เดี๋ยวเดี๋ยวจึงไม่แต่มึงโรกูเรามึงพอกูเด็กกูเด็กโรมึง
ไม่ไหวเลย
เที่ยงเหรอ
เอ้า แลกให้รู้เหลืองตุบไตดื้อไต
หนูโกรธเดียวได้กับพอน
โกรธจ้ะ
ไม่ตอบนี่ มามาพอไม่ได้จือจมแต่ได้นู่นที่ พอบอเดียวอาจารย์หน่วยชอบได้ที่นึ่งพอจือจมแต่ได้
ไอ้เรื่องก็ว่าจือ
จมแต่
ไอ้เรื่องดาวต้มแต่
ที่เทวานกลมๆที่เขาเล่นในนั่งนั่น
คมแควกันหรือไม่ใช่ต้มแต่ กูตีคว้างในการดิดอะไร ปืน โบยไตเรียนหนังสือก็ไม่เก่ง อันโรงเรียนไม่ใช่ไปแล้ว อันครูอีกออกได้ตาย
ไปเองนะ ที่การไปแล้วโรงเรียนนั้น
แกไม่ปล่อย
ไม่ได้โรงเรียนกูร้อนกวางไม่ดูเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเจ้าพอบอกกูว่าจำวงจำเจ้ากับบอก พอพอวันเจียงพอบอกเราว่าเจที่บวกจ้องเจ้ากับบอกเดี๋ยวมันเจ้าได้กันไม่เห็นหรอก มาแล้วกูเหรอ นู่นมันจะไปได้ที่โรงเรียนหรือ
ไม่ไหวได้เลยกูเลย
ไปเองนะเจอในในโบ
เล่นบาบาตุกไต ไปบ้านไป
มาไปนี่
อย่าดื้อ
ดื้อนี่
ก็เด็กนี่
ของคนแก่นั้น
เล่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 เฟซ เป็นเด็กเป็นเล็ก
กูเป็นคนไม่ใช่เป็นเล็ก
อืมตุกตายแล้วตุกตายแล้วดื้อไปนะ ไปบ้านไป
มาไป
ดื้อ
เฮ้
อ๋อ เล่เล่เล่ใส่เข็มบานนะ มึงไม่กลับบ้านพอตีนะ
ตีตีนะกูยิง
เล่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 ต่อหน้าคุณ ยิงเสีย ไป
มาไปนี่
ดื้อก็พอแล้วเด็กนี่ ถ้ามึงเล่นไม่รู้เรื่องแต่เดี๋ยวกูลบบานเลยกูตีแม่มึงให้ตาย
เอาจากกันจนก็ไปตีแม่ก็กูลบไปจัดยา
อะไรทั้งบ้าน
จะจัดยาให้ลุงมูลเป้าจะเลย ตายแล้วกับเรามัน
ดื้อมันพี่ โลเปรได้ไรเด็กดื้อไปเลยไม่ต้องเอาอย่างอย่างน้องๆเลยนั่งเอาอย่างอย่างเด็ก